ฝึกขอบคุณแม้ในวันที่ไม่สมบูรณ์ เคยไหมคะ บางวันที่เราตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่เป็นอย่างใจที่เราหวัง ชีวิตดูเหนื่อย ทั้งๆที่เราก็พยายามแล้ว แต่มันก็ยังไม่ถึงไหนเสียที เรามองไปรอบๆตัว เห็นคนอื่นดูเหมือนจะมีความสุขกว่าเรา เขามีบ้านที่สวยกว่า มีงานที่มั่นคงกว่า มีคู่ชีวิตที่เข้าใจมากกว่า ส่วนเราแค่ตื่นขึ้นมาในห้องเล็กๆ บางทีก็ยังต้องคำนวณว่าพรุ่งนี้จะพอจ่ายค่าใช้จ่ายไหม หัวใจก็เริ่มหดลงโดยไม่รู้ตัว เรารู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า รู้สึกว่าทำไมชีวิตฉันถึงไม่สมบูรณ์แบบเหมือนใครเขา แต่ถ้าคุณลองหลับตานะคะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆผ่อนออก ลองมองชีวิตตัวเองใหม่อีกครั้งดูนะคะ คุณจะเห็นบางสิ่งที่อาจจะหลงลืมไปนานแล้ว และถ้าเช้าวันนี้คุณยังได้ยินเสียงนกร้อง คุณยังมีลมหายใจ คุณยังมีคนที่คอยทักกินข้าวหรือยัง หรือแม้แต่คนในครอบครัวที่ถึงจะไม่ได้พูดคำหวาน แต่ยังอยู่ข้างๆเสมอ บางทีความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต มันอาจจะไม่ได้เป็นเครื่องหมายของความล้มเหลวอย่างที่เราคิดนะคะ แต่มันอาจจะเป็นบทเรียนที่อ่อนโยนจากชีวิตที่กำลังสอนให้เรามองเห็นคุณค่าในสิ่งที่ยังมีอยู่ ชีวิตของเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบทุกวันนะคะ แต่ถ้าในวันที่มันไม่สมบูรณ์ เราก็ยังขอบคุณได้ วันนั้นก็อาจจะเป็นวันที่งดงามที่สุดในวันหนึ่งในชีวิตเลยก็ได้นะคะ วันนี้อยากจะมาคุยเรื่องฝึกขอบคุณแม้ในวันที่ไม่สมบูรณ์ ลองมานั่งคุยกันดูนะคะ กับเรื่องราวเล็กๆที่อยากจะชวนคุณมาฝึกขอบคุณแม้ในวันที่เรารู้สึกว่าไม่สมบูรณ์ เพราะบางทีการขอบคุณไม่ได้เปลี่ยนสิ่งรอบตัวเราให้ดีขึ้นทันทีนะคะ แต่มันเปลี่ยนสายตาที่เรามองชีวิตได้ และเมื่อใจเราเริ่มเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีแล้ว เราก็จะพบว่าเรามีมากกว่าที่เคยรู้เสมอ ขอบคุณสิ่งเล็กๆที่เรามักมองข้าม หลายคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อไล่ตามสิ่งที่ใหญ่ เราอยากมีบ้านหลังใหญ่ อยากมีเงินมากขึ้น อยากได้งานที่มั่นคงกว่านี้ จนบางครั้งเราก็ลืมไปว่าความสุขที่แท้จริงมันอาจจะซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆที่เรามองผ่านไปทุกวันก็ได้ ลองนึกดูนะคะ บางเช้าที่เราได้ดื่มกาแฟแก้วโปรด กลิ่นหอมแรกของวันนั้นช่างเรียบง่าย หรือเสียงหัวเราะของแม่ในครัวที่เรามักได้ยินทุกเช้า สิ่งเหล่านี้นะคะ คือของขวัญจากชีวิตที่เราได้รับอยู่เสมอ เพียงแต่เราอาจจะยังไม่ได้หยุดรับรู้มันจริงๆ มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเมย์ เธอทำงานหนักในเมืองใหญ่ ทำโอทีจนแทบไม่มีเวลาให้กับตัวเอง ทุกวันเธอตื่นเช้าด้วยความรู้สึกว่ายังไม่พอ ไม่พอกับความคาดหวังของเจ้านาย ไม่พอกับค่าใช้จ่าย และไม่พอกับภาพในหัวของตัวเอง วันหนึ่งเมย์กลับบ้านต่างจังหวัดเพราะแม่โทรมาว่าป่วยเล็กน้อย เธอตัดสินใจลางานมา3 วัน ตอนที่รถเข้าจอดหน้าบ้านไม้เก่าๆ แม่ของเมย์เดินออกมารับด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนเหมือนทุกครั้ง มือของแม่จับมือเธอแน่นและพูดแผ่วเบาว่า แม่ไม่ได้อยากให้หนูมาหรอกนะลูก แค่อยากได้ยินเสียงหนูบ้าง แค่นั้นก็หายเหนื่อยแล้ว คำนั้นทำให้เมย์เงียบไป น้ำตาเริ่มคลอ เธอเพิ่งรู้ว่าสิ่งเล็กๆที่เธอมองข้ามมาตลอดเวลานั้น คือเสียงหัวเราะของแม่ คืออาหารจานโปรดที่แม่ทำ และคือบ้านหลังเล็กๆที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ในคืนนั้นเมย์จิบชาในครัว เธอมองแม่ที่กำลังจัดโต๊ะอาหาร กลิ่นข้าวหอมๆกับแสงไฟสลัวทำให้หัวใจของเธออ่อนลง เธอพูดขึ้นเบาๆว่า แม่ หนูขอโทษนะ ที่มัวแต่หาความสุขที่ไกลเกินไป ทั้งที่มันอยู่ตรงนี้ ในมือแม่ ในบ้านหลังนี้ ในหัวใจของเรา แม่หัวเราะเบาๆแล้วพูดเพียงว่า ไม่เป็นไรหรอกลูก คนเราใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อเรียนรู้สิ่งง่ายๆแบบนี้แหละ แต่พอรู้แล้วใจมันจะไม่เหมือนเดิมอีกเลย หลังจากวันนั้นเมย์กลับไปทำงานด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไป เธอเริ่มขอบคุณทุกเช้าที่ได้ตื่น ขอบคุณกาแฟที่อุ่นอยู่ในมือ ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่ช่วยเหลือกัน ขอบคุณแม่ที่โทรมาทุกค่ำด้วยคำถามเดิมๆว่า กินข้าวหรือยังลูก เธอเล่าว่าชีวิตฉันไม่ได้สมบูรณ์ขึ้นเลยนะ รายได้ก็เท่าเดิม ปัญหาก็ยังมี แต่ฉันรู้สึกเบาลงมาก เหมือนหัวใจมันอิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนไม่ต้องรออะไรเลย ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งหานะคะ แต่มันคือสิ่งที่เราเห็นเมื่อหยุดวิ่งแล้วเริ่มขอบคุณ ดังนั้นวันนี้ลองใช้เวลาสัก1 นาทีนะคะ มองรอบตัวของคุณดู แล้วพูดเบาๆกับใจตัวเองว่า ขอบคุณนะ ที่ยังมีสิ่งดีๆอยู่ในชีวิตฉันเสมอ ขอบคุณสิ่งที่ไม่เป็นดั่งใจ เวลาพูดถึงคำว่าขอบคุณ เราก็มักจะขอบคุณในสิ่งที่ชีวิตเป็นใจ วันที่งานสำเร็จ ความรักราบรื่น สุขภาพแข็งแรง แต่วันที่ทุกอย่างพัง เราก็กลับลืมไปว่าวันแย่ๆก็มีคุณค่าในแบบของมันนะคะ เพราะบางครั้งสิ่งที่เราเรียกว่าความผิดหวังนั้น อาจจะเป็นครูคนหนึ่งที่ชีวิตส่งมาเพื่อสอนให้เราเติบโตอย่างอ่อนโยนขึ้น มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อฝน เธอเป็นคนตั้งใจและขยันมาก เธอมีความฝันอยากเปิดร้านกาแฟเล็กๆเป็นของตัวเอง หลังจากเก็บเงินมาหลายปี เธอก็ได้เช่าร้านเล็กๆข้างถนน พร้อมตกแต่งด้วยมือทุกมุม แต่พอเปิดร้านได้ไม่ถึง3 เดือน โควิดก็ระบาด ลูกค้าหาย รายได้หด ฝนนั่งมองโต๊ะว่างๆ ทุกวันด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง วันหนึ่งเธอบอกกับแม่ของเธอว่า หนูคงล้มเหลวแล้วจริงๆแม่ หนูทำเต็มที่แล้ว แต่มันก็ไม่สำเร็จเลย แม่ยิ้มบางๆ แล้วก็พูดเบาๆว่า ลูกเอ้ย บางทีสิ่งที่ไม่เป็นดั่งใจไม่ได้มาทำร้ายเรานะ แต่มันอาจจะมาเพื่อพาเราไปทางที่เหมาะสมกับใจเรามากกว่าเดิมก็ได้ คืนนั้นฝนนั่งเงียบๆ มองถ้วยกาแฟในมือ เธอเริ่มคิดถึงตอนที่เปิดร้าน เพราะอยากให้คนมีที่นั่งพักใจ แต่ตอนนี้แม้ร้านจะปิดลงแล้ว เธอก็ยังมีใจที่อยากปลอบโยนคนอื่นอยู่เหมือนเดิม ฝนตัดสินใจเริ่มใหม่ เธอเริ่มอัดเสียงเรื่องเล่าสั้นๆ ลงในพอดแคสต์ ชื่อว่ากลิ่นกาแฟในใจ เธอเล่าเรื่องธรรมดา เรื่องการล้ม เรื่องการแพ้ เรื่องการเรียนรู้ ด้วยน้ำเสียงอบอุ่นเหมือนตอนเธอต้มกาแฟให้ลูกค้าฟัง และไม่นานเสียงของเธอก็เริ่มมีคนติดตาม มีคนเข้ามาบอกว่าขอบคุณนะ เสียงของคุณทำให้ฉันผ่านวันที่แย่มากๆได้ ฝนอ่านข้อความนั้นน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธอพูดเบาๆว่าบางทีร้านกาแฟที่ปิดไปอาจไม่ได้หายไปไหน มันแค่เปลี่ยนรูปมาอยู่ในหัวใจของคนฟังแทนก็เท่านั้นเอง เธอบอกว่าถ้าไม่มีวันที่ล้มเหลววันนั้น เธอคงไม่รู้ว่าความสุขของเธอไม่ได้อยู่ที่ร้าน แต่คือการได้มอบความอบอุ่นให้หัวใจของคนอื่น ข้อคิดจากเรื่องนี้นะคะ สิ่งที่ไม่เป็นดั่งใจไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่คือจุดเริ่มต้นของการมองเห็นทางใหม่ เพราะบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าพัง มันก็อาจจะพาเรากลับมาพบตัวเองอีกครั้งก็ได้นะคะ ขอบคุณในวันที่ผิดหวัง เพราะมันกำลังพาเราไปสู่สิ่งที่เหมาะสมกับหัวใจของเรามากกว่าเดิมก็ได้ และวันนี้ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่อะไรก็ไม่เป็นไปอย่างที่คุณหวัง อย่าเพิ่งโทษตัวเองนะคะ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะกำลังค่อยๆปั้นแต่งคุณให้แข็งแรงขึ้นก็ได้ แล้วก็จะพาคุณไปสู่จุดหมายที่อ่อนโยนกว่าเดิม วันนี้ลองพูดกับใจตัวเองเบาๆนะคะว่า ขอบคุณนะ ที่แม้วันนี้จะไม่สมบูรณ์ แต่ฉันก็ยังได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากมัน ขอบคุณคนรอบข้างที่ยังอยู่ในวันที่เราไม่เข้มแข็ง ในวันที่เราล้มลง บางทีเราจะเห็นคนที่ยืนอยู่ข้างเราชัดที่สุดค่ะ ไม่ใช่คนที่ส่งกำลังใจในยามที่เราประสบความสำเร็จนะคะ แต่คือคนที่ยังอยู่แม้เรากำลังอ่อนแอจนพูดอะไรแทบไม่ได้ เพราะเวลาที่ชีวิตของเราพัง บางคนอาจจะหายไปเงียบๆ แต่ก็จะมีไม่กี่คนที่ยังอยู่ตรงนั้น แค่ไม่พูด ไม่ตัดสิน ไม่เร่งให้เราลุกขึ้น แต่อยู่ตรงนั้นอย่างเข้าใจ เรื่องนี้เป็นเรื่องของนัท ชายหนุ่มวัยทำงานที่เคยมีชีวิตมั่นคง แต่วันหนึ่งบริษัทที่เขาทำงานมาหลายปีประกาศปิดกิจการ เขากลายเป็นคนตกงานในชั่วข้ามคืน ช่วงแรกนัทแทบไม่อยากออกจากห้อง เขาหยุดพูดกับเพื่อน หยุดยิ้ม หยุดฝัน ทุกเช้าเขาแค่ลุกขึ้นมานั่งเฉยๆ มองแสงแดดลอดผ้าม่าน แล้วก็พูดกับตัวเองว่า ฉันไม่เหลืออะไรอีกแล้ว เขาเริ่มหลีกเลี่ยงสายโทรศัพท์ของเพื่อน ไม่กล้ากลับไปเจอใครเพราะกลัวคำถาม กลัวสายตาสงสาร จนวันหนึ่งเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อพีทมาหาถึงบ้าน ในมือถือถุงอาหารกับแก้วกาแฟ2แก้ว พีทไม่ได้พูดอะไรมาก แค่ยื่นแก้วกาแฟให้แล้วก็พูดว่า ฉันไม่ได้ปลอบนะ แค่มานั่งเฉยๆด้วยกัน ทั้งคู่เงียบอยู่พักหนึ่งก่อนนัดพูดเบาๆว่า ฉันไม่เข้าใจเลย ทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมทุกอย่างถึงพังหมด พีทยิ้มบางๆแล้วพูดว่า เพราะชีวิตมันไม่ได้ให้เราชนะตลอดหรอกนะนัท แต่เวลามันให้บทเรียน มันมักจะส่งเพื่อนดีๆมาอยู่ข้างๆด้วย บางทีมันอาจไม่ใช่เวลาที่เราต้องหาทางออก แค่ต้องมีใครสักคนให้นั่งอยู่ด้วยกัน จนใจมันหายเหนื่อย หลังจากนั้น พีทมาหานัทแทบทุกสัปดาห์ บางวันแค่มานั่งเงียบๆ บางวันชวนไปเดินเล่น จนวันหนึ่งนัทเริ่มกลับมาส่งใบสมัครงานใหม่ เริ่มหัวเราะกับเรื่องเล็กๆอีกครั้ง เขาพูดกับพีทว่าขอบใจนะที่ไม่ปล่อยให้ฉันหายไปกับความเงียบ พีทตอบกลับเบาๆว่าไม่ต้องขอบคุณหรอกฉันแค่อยากให้เธอรู้ว่าต่อให้เธอล้มฉันก็ยังอยู่ที่เดิม หลายเดือนต่อมานัดได้งานใหม่และในวันแรกของการเริ่มต้นเขาโพสต์ข้อความหนึ่งไว้ในโซเชียล ช่วงเวลาที่ฉันไม่เข้มแข็งที่สุดทำให้ฉันเห็นชัดว่าความรักไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่มีใครบางคนที่ยังอยู่ข้างๆแม้ฉันจะไม่มีอะไรให้ก็เพียงพอแล้ว จากเรื่องนี้นะคะพลังใจบางอย่างไม่ได้มาจากคำพูดสวยๆแต่มาจากการมีอยู่ของใครบางคน ที่ทำให้เรารู้ว่าเราไม่ได้สู้คนเดียว ถ้าวันนี้นะคะคุณรู้สึกเหนื่อยลองหันกลับไปมองคนที่ยังอยู่ข้างๆคุณดูนะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่เพื่อนหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงที่นั่งเฝ้าคุณทุกคืน อย่าลืมพูดคำสั้นๆแต่มีค่ามากที่สุดคำหนึ่ง ขอบคุณนะที่ไม่จากไปในวันที่ฉันไม่เข้มแข็ง บางทีพระเจ้าไม่ได้ให้สิ่งที่เราขอนะคะแต่ให้คนที่ดีเข้ามาแทนเพื่อพาเราผ่านช่วงเวลานั้นไปได้ และวันนี้ลองส่งข้อความหาคนที่คุณรักสักคนดูค่ะเพื่อพูดคำว่าขอบคุณกับคนที่ยังอยู่ เพราะคำนี้อาจจะเป็นแสงเล็กๆที่ส่องเข้าไปในใจของเขาแล้วก็กลับมาส่องในใจของคุณได้ด้วยเช่นกัน ขอบคุณตัวเองที่ยังไม่ยอมแพ้ เวลาพูดถึงคำว่าขอบคุณเรามักจะนึกถึงคนอื่น พ่อแม่เพื่อนหรือคนที่คอยอยู่เคียงข้างเรา แต่มีใครเคยขอบคุณตัวเองบ้างไหมคะ คนคนหนึ่งที่อยู่ข้างเราทุกวินาทีของชีวิต ทุกวันที่สุขและวันที่แสนเหนื่อย เพราะแท้จริงแล้วคนที่ไม่เคยทอดทิ้งเราเลยก็คือตัวเราเอง มินเป็นสาววัย 30 ปีที่เคยทำงานในบริษัทโฆษณาใหญ่ ชีวิตของเธอดูเหมือนไปด้วยดี แต่วันหนึ่งบริษัทที่เธออยู่มานานตัดสินใจลดพนักงาน และชื่อของเธอก็อยู่ในรายชื่อนั้น มินเสียใจมากจากคนที่เคยมั่นใจกลับรู้สึกไร้ค่า ทุกเช้าเธอตื่นขึ้นมาด้วยคำถามเดิมๆว่าฉันไม่เก่งพอใช่ไหม ทำไมชีวิตต้องเป็นแบบนี้ เธอซ่อนตัวอยู่ในห้องหลายวันไม่อยากคุยกับใคร จนคืนหนึ่งเธอนั่งอยู่หน้ากระจก มองเงาของตัวเองและตาที่ช้ำจากการร้องไห้ แล้วเธอก็พูดเบาๆว่า มิน เราผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะ ถ้ายังยืนได้ถึงวันนี้ มันก็แปลว่าเราไม่ได้แพ้หรอก แค่กำลังเรียนรู้ต่างหาก คืนนั้นเป็นคืนแรกที่เธอพูดดีกับตัวเอง ไม่ใช่เพราะอยากปลอบใจนะคะ แต่เพราะรู้แล้วว่าการรอให้คนอื่นเข้าใจเรานั้นมันเหนื่อยเกินไป เราต้องเริ่มเข้าใจตัวเองก่อน หลังจากนั้นมินเริ่มต้นใหม่ทีละนิด เธอลองทำขนมขายออนไลน์ ซึ่งตอนแรกก็แทบไม่มีคนสั่ง แต่เธอก็ยังบอกตัวเองทุกวันว่าวันนี้อาจไม่ดีที่สุด แต่ฉันขอไม่ยอมแพ้ก็พอ เธอเริ่มขอบคุณตัวเองในทุกก้าวเล็กๆ วันที่มีออเดอร์แรกเข้ามา เธอยิ้มทั้งน้ำตา วันที่ต้องอดหลับเพื่อทำขนมส่งลูกค้า เธอก็พูดกับตัวเองว่าขอบคุณนะที่ยังสู้เพื่อความฝันของเรา หลายเดือนต่อมาขนมของเธอเริ่มมีคนสั่งซ้ำมากขึ้น และในวันครบรอบ1 ปีของร้าน เธอโพสต์รูปขนมถาดแรกที่เคยไหม้พร้อมแคปชั่นว่า ขอบคุณตัวเองในวันนั้นที่ไม่ยอมแพ้ ถ้าฉันยอมแพ้ในวันนั้น ฉันคงไม่มีวันนี้ให้ยิ้มได้จากหัวใจ เรื่องของมินอาจจะไม่ต่างจากเราหลายคนนะคะ ที่เคยล้ม เคยเหนื่อย เคยรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ แต่สุดท้ายสิ่งที่ทำให้เราผ่านมาได้ ไม่ใช่แค่คำปลอบใจจากใครนะคะ แต่คือหัวใจดวงเดิมที่ไม่เคยหยุดพยายาม เพราะบางทีการไม่ยอมแพ้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของความรักตัวเองที่งดงามที่สุด ถ้าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่นะคะ ลองทำวิธีเยียวยาใจแนวปฏิบัตินี้ดูค่ะ เริ่มต้นวันด้วยคำว่าขอบคุณตัวเอง ก่อนเริ่มวันใหม่ ลองพูดเบาๆกับตัวเองว่าขอบคุณนะที่ยังอยู่ ขอบคุณที่ยังไม่ยอมแพ้ ประโยคสั้นๆนี้เหมือนเป็นพลังที่เติมแบตให้หัวใจได้อย่างประหลาด แล้วหยุดพูดกับตัวเองในแง่ลบนะคะ แทนที่จะพูดว่าฉันมันแย่มาก ลองเปลี่ยนเป็นวันนี้ฉันอาจจะเหนื่อย แต่นี่ก็คือมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่ยังพยายามอยู่นะ ลองจดสิ่งเล็กๆที่ทำได้ในแต่ละวันดูนะคะ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่จดไว้ว่าวันนี้ฉันยังลุกขึ้นมาได้ แค่เห็นตัวอักษรเหล่านั้น คุณก็จะรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่กับความล้มเหลวตลอดเวลา อย่าวัดคุณค่าของตัวเองกับสิ่งที่คุณยังทำไม่ได้นะคะ แต่ให้วัดจากสิ่งที่คุณยังไม่ยอมแพ้ แม้ไม่มีใครเห็นก็ตาม คุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องเข้มแข็งทุกวัน แค่ยังเชื่อว่าชีวิตยังมีทางดีขึ้นได้ แค่นั้นคุณก็ชนะแล้วค่ะ และข้อสุดท้ายของบทความนี้นะคะ ลองฝึกขอบคุณเพื่อฝึกมองเห็นความสุข หลายคนพยายามตามหาความสุขเหมือนมันเป็นสิ่งที่อยู่ไกล แต่แท้จริงแล้วความสุขไม่เคยอยู่ที่ไหนนอกเหนือจากใจของเรานะคะ และหนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุด แต่กลับทรงพลังที่สุด คือการฝึกขอบคุณค่ะ เพราะทุกครั้งที่เราพูดคำว่าขอบคุณ เรากำลังฝึกใจให้มองเห็นสิ่งดีๆที่มีอยู่แล้ว แทนที่จะจมอยู่กับสิ่งที่ขาดหายไป มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแก้ม เธอเป็นพยาบาลในโรงพยาบาลรัฐ ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความเหนื่อย ความเร่งรีบ และน้ำตาของคนไข้ เธอทำงานทั้งวันแทบไม่มีเวลาได้พัก และคืนหนึ่งหลังจากเธอดูแลคนไข้หนักมาทั้งวัน เธอกลับบ้านด้วยสภาพร่างกายที่แทบจะหมดแรง พอมาถึงบ้านเปิดตู้เย็นเจอข้าวกล่องเย็นๆที่แม่ทำทิ้งไว้ พร้อมกระดาษโน้ตเล็กๆเขียนว่า ลูกเหนื่อยมากไหม แม่ไม่ได้มีเงินทองให้ลูกมาก แต่แม่ขอให้ลูกกินอิ่มแล้วยิ้มได้ทุกวัน แก้มอ่านแล้วน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธอนั่งกินข้าวเย็นๆกล่องนั้นทั้งน้ำตา แต่ในใจกลับอบอุ่นอย่างประหลาด และคืนนั้นเธอเขียนบันทึกสั้นๆลงในโทรศัพท์ว่า วันนี้ขอบคุณแม่ที่ยังห่วงฉันเสมอ ขอบคุณข้าวเย็นๆที่อร่อยที่สุดในโลก ขอบคุณหัวใจของฉันที่ยังมีแรงยิ้มได้ แม้เหนื่อยมากแค่ไหน วันต่อมาเธอลองเขียนแบบนี้อีก และเขียนทุกวัน แม้ในวันที่ไม่มีอะไรพิเศษเลย มีแค่เสียงฝน เสียงหัวเราะของคนไข้ หรือกลิ่นกาแฟในยามเช้าอันรีบเร่ง 3 เดือนผ่านไป เธอสังเกตเห็นบางอย่างเปลี่ยนไปในใจของเธอ เธอยังเหนื่อยเหมือนเดิม ยังงานหนักเหมือนเดิม แต่ใจของเธอกลับเบากว่าเดิม เธอบอกว่าการฝึกขอบคุณทุกวันเหมือนฉันได้ใส่แว่นใหม่ให้หัวใจ โลกไม่ได้เปลี่ยนไปหรอก แต่สายตาของฉันนั้นเปลี่ยนไป ฉันมองเห็นความสุขในสิ่งที่เคยมองข้าม บางครั้งเรามัวแต่มองหาความสุขจากสิ่งใหญ่ๆใช่ไหมคะ จากความสำเร็จ จากเงินทอง หรือคำชื่นชมของคนอื่น จนลืมไปว่าความสุขเล็กๆมันซ่อนอยู่ในทุกวันนะคะ อยู่ในรอยยิ้มของคนที่เรารัก อยู่ในลมหายใจที่ยังอยู่กับเรา อยู่ในเสียงหัวเราะของเพื่อน หรือแม้แต่ในความเงียบที่เราได้พักใจ การฝึกขอบคุณไม่ใช่เพียงคำพูดนะคะ แต่มันคือการฝึกมองเห็นแสงในวันที่ชีวิตมืดมนที่สุด วิธีฝึกใจให้มองเห็นความสุข ลองดูนะคะ เขียน3สิ่งที่ขอบคุณทุกวัน ไม่ต้องยิ่งใหญ่ อาจจะเป็นกาแฟเช้าที่หอมดี เพลงที่ทำให้ยิ้ม หรือตัวเองที่ยังไม่ยอมแพ้ เพราะสิ่งเล็กๆเหล่านี้คือรากของความสุขที่มั่นคงที่สุด ขอบคุณแม้ในวันที่ไม่มีอะไรเป็นไปตามแผน ถ้าวันนี้ไม่ดี ลองพูดว่าขอบคุณที่อย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ เพราะการขอบคุณในวันที่ไม่สมบูรณ์ คือบททดสอบที่แท้จริงของหัวใจ พูดคำว่าขอบคุณให้คนรอบตัวบ่อยขึ้นนะคะ ขอบคุณแม่ที่โทรมาทุกวัน ขอบคุณเพื่อนที่ยังฟังเรา คำเล็กๆนี้อาจจะทำให้ใครบางคนรู้ว่าเขามีความหมายมากแค่ไหน การขอบคุณไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไปนะคะ แต่ทำให้หัวใจของเรานั้นเห็นทางออกในความมืดได้ชัดขึ้น เราจะไม่รู้ค่าของความสุขเลย ถ้าไม่เคยฝึกมองมันด้วยหัวใจที่ขอบคุณ และคืนนี้นะคะ ก่อนที่คุณจะนอน ลองปิดไฟ หายใจลึกๆ และพูดกับใจตัวเองว่า ขอบคุณนะ ที่วันนี้ฉันยังได้ใช้ชีวิต ขอบคุณลมหายใจ ขอบคุณหัวใจที่ยังมองเห็นความสุขได้ แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ เพราะสุดท้ายแล้ว ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่มีแต่เรื่องที่สมบูรณ์นะคะ แต่คือชีวิตที่มองเห็นคุณค่าของทุกวัน แม้วันที่เงียบ เหงา หรือเหนื่อยล้า